สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวบ้านนะคะ Madame Tuang นำเสนอเมนูเรียกว่าพื้นๆเลยแต่ว่ามีเทคนิคมีเคล็ดลับ แล้วก็ เปลี่ยนจากเส้นเดิมๆกลายเป็นวุ้นเส้นค่ะ เมนูวันนี้คือวุ้นเส้นผัดซีอิ๊ว ก่อนที่เราจะไปทำผักคะน้าเป็นผักที่ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะล้างผักวิธีล้างผักง่ายๆของ Madame Tuang ก็คือเตรียมน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็แช่ผักลงไป แล้วก็ใช้ King Stella Vega นะคะ เพียง 3 ปั๊มต่อน้ำ 1 ลิตร แช่ทิ้งไว้ 15 นาที King Stella Vega ผลิตจากข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวค่ะ ปลอดภัยต่อสุขภาพ เราแช่เขาไว้แบบนี้ค่ะ 15 นาทีนะคะ
15 minutes later.
หลังจาก 15 นาที ก็เทน้ำออก ตอนนี้ผักคะน้าของเราก็พร้อมที่เอาไปใช้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมคะน้า Madame Tuang เลือกใช้ยอดคะน้านะคะ หั่นคะน้าเป็นท่อนๆไว้รอ เราจะแยกใบแยกก้าน เพราะว่าเวลาที่ลงกระทะใบกับก้านมันจะสุกไม่พร้อมกัน เป็นเทคนิคอะไรที่ง่ายๆ เราได้คะน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมหมู วันนี้ใช้เป็นสะโพกหมู เพราะว่าเมื่อวานไปตลาดหมูสันนอกหมด อันนี้ถ้ามันหนาเกินไปแบบอย่างนี้ เราหั่นเป็นครึ่ง เสร็จแล้ว พวกพังผืดแบบนี้เอาออก เพราะเดี๋ยวมันจะเหนียว เราจะหั่นหมูแฉลบแฉลบเพื่อจะได้หน้าของเขากว้างๆ สังเกตว่าหมูเนี่ยเราจะตัดขวางเส้นใย ทำให้หมูไม่เหนียวนะคะ เคี้ยวง่าย เราจะเอาหมูที่ หั่นไว้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาหมักค่ะ ความอร่อยของราดหน้าก็คือหมูเนี่ยจะต้องนุ่มๆ แล้วก็มีความเด้งๆ วันนี้เรียกว่าเป็นสูตรเคล็ดลับเฉพาะสำหรับกินข้าวบ้านนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสหมูเนี่ยด้วยน้ำตาล เบกกิ้งโซดา พริกไทย แป้งมันใช้แป้งมันฮ่องกงนะคะ น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ใช้ซีอิ๊วขาวของ Madame Tuang นะคะ แล้วก็มีซอสปรุงรส น้ำมันหอยค่ะ ตอนนี้มี 3 ขนาดนะคะ ขนาดที่เป็นเซ็ตคู่ครัว เรียกว่า 250 มิลลิกรัมนะคะ หรือว่า 300 มิลลิกรัม ที่ไม่ได้อยู่เป็นเซ็ตแต่ขายแยกเป็นขวด แต่ว่าราคาเท่ากัน แล้วก็ขนาด 700 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้เปิดไปใช้แล้ว ใช้ที่บ้านจริงๆค่ะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ นี้ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเนี่ยมีความหอมมากๆเลยใช้เหยาะก็ได้ใช้จิ้มก็ได้ใช้หมักก็ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวของ Madame Tuang เนี่ยสามารถจะซื้อได้ตามห้างวิลล่าซูเปอร์มาร์เก็ต10 สาขาในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีสั่งทาง CP All ออนไลน์นะคะ แล้วรับของที่ร้าน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่กูเม่มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตในเครือ The Mall Emporium แล้วก็ M Quartier นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าต้องการสอบถามรายละเอียด หรือว่าจะสั่งให้ส่งถึงบ้านเลยก็ได้ค่ะ สั่งที่ Line แอดนะคะ แอด Madame Tuang ค่ะ สั่งทาง Shopee ก็ได้หรือโรบินฮูดก็ได้ ค้นหาชื่อร้าน Rosemary by Madame Tuang ค่ะ แหมโฆษณาตั้งนาน มา เราก็มาผสมหมูกัน ความเด้งของหมูมันจะเกิดขึ้นก็คือ เราควรจะให้เนื้อหมูเนี่ยเย็นจัดๆ Madame Tuang จะทำวิธีนี้ใส่น้ำแข็งลงไปขยำด้วยกัน นี่นะคะ เราก็จะขยำแบบนี้ใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปขยำกับหมูด้วย เราขยำจนน้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปสู่เนื้อหมู เวลาผัดซีอิ๊วนะคะ Madame Tuang บอกเลยว่า2สิ่งที่จะต้องมีก็คือกระทะเหล็กแล้วก็น้ำมันหมู อันนี้เนี่ยเป็น2สิ่งที่เรียกว่าทำให้ผัดซีอิ๊วของเราเนี่ยอร่อยสุดยอดค่ะ เราใช้น้ำมันหมู กระเทียมค่ะ หมูค่ะ ไข่ค่ะ เราใส่ผักคะน้าเฉพาะก้านลงไปก่อน แล้วก็ใบค่ะ เราจะใส่เครื่องปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ พริกไทยตาลหน่อยนึง ซีอิ๊วดำวุ้นเส้นค่ะ ใส่แครอทลงไปเพื่อสีสวยงาม ตอนนี้ผัดให้เข้ากัน ใครกลัวว่าผัดซีอิ๊วอ่ะ ผัดแล้วเส้นจะติดกระทะใช่ไหมคะ เห็นไหมมันไม่ติด เทคนิคก็คือว่าตอนที่เราจะลงตอนแรก กระทะต้องร้อนจัดๆแล้วค่อยเอาน้ำมันลง ตอนนี้ เครื่องเราครบแล้ว เราจะเร่งไฟเป็นสุดท้าย คั่วๆแบบนี้ค่ะ หอมมากเลยอ่ะ กลิ่นคั่ว วันนี้เป็นวุ้นเส้นเนาะก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นเส้นวุ้นเส้น หอมเลยรสชาติกำลังเหมาะแล้วก็หมู นุ่มเด้ง